เห็ดจ้าเห็ด บ่ต้องไปหาไกลเลย ออกนำข้างเฮือนข้างซานนี่ เห็ดขอนสน พุ้นบานทะเลอทะล่าพุ้น เต็มสวนอยู่แหม เบิ่ง อ่อนก็มี เฒ่าก็มี นี่อ่อนๆ จ้ะ มันขึ้นอยู่หม่องนี่ ต้นไม้บ่ทันตายเด้อ จักว่าอีหยังมาเหยียบ บ่แม่นคนเด้นี่ ต้นไม้บ่ทันตาย มันเกิดนำฮากไม้แหม เบิ่ง โอ้ กำลังงามเลย มันมีเชื้อเห็ดจ้ะ โอ้ย นี่กอหนึ่ง ไปทางพุ้นอีกจ้ะ บ่อยากเก็บ เพราะว่าอีหยัง ปีนี้เก็บไปสองตาแล้วจ้ะ แต่ว่าเป็นขอนสนสีน้ำตาล อันนี้เป็นขอนสนน้ำผึ้ง นี่กำลังตาแซ่บ ตุ๊ปูอยู่นี่ หาก็เห็นปีนี้เด้อ เกิดอยู่หม่องนี่แหม จักว่ามันไปเอาเชื้อมาแต่ไสก็บ่ฮู้คือกันละจ้ะ ฝั่งนี้มันเกิดอยู่ข้างแดนพอดี โอ้ย มาเห็นซ่าเนาะ ตรงนี้มันบ่ได้อยู่ใกล้ถนน มันกะสิบ่มีควันรถ มันกะสิสะอาดแน่ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้มาเลาะเบิ่งเนาะ เบิ่งจ้ะ โอ้โห โห โห กลุ่มบักใหญ่เลย ปกติขอนสนมันก็สิขึ้นอยู่ตอสนน่ะเนาะจ้ะ แต่อันนี้มันมาขึ้นอยู่ต้นหมากอันนี้แหมจ้ะ ต้นลูกไหนนะแหม ลูกพลัม ภาษาทางนี้เนาะ ข้ามฮั้วมาฝั่งนี้ มันก็จ่างเกิดเนาะจ้ะ มันเกิดอยู่ฮากไม้ ฮากไม้บ่ทันตายอีกต่างหาก แต่ว่าสีมันก็สิเปลี่ยนๆ เพี้ยนๆ แหน่จักหน่อย สีมันออกเหลืองๆ จ้ะ เบิ่ง อยากเห็นตอนมันตุ่มๆ เนาะ มาทางนี้มันก็หลายกออยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นอยู่บ้านข่อย มันขึ้นอยู่บ้านเขาเจ้า กะบ่กล้าเก็บเนาะ ขี้หมาขี้แมว กับปลายฤดูใบไม้ร่วงเนาะจ้ะ บางต้นก็โลนหมดแล้ว บางต้นก็กำลังโลน เบิ่งเกือบบ่ออกว่าเป็นต้นหยัง มันเป็นต้นพลัมจ้ะ ตรงนี้เห็ดก็ออกเกือบทุกปีทุกปี แต่ว่าบ่ออกหม่องเก่าเด้ อันนี้น้อยอยู่ บ่สมบูรณ์ปานใด นี่ก็กำลังออก นี่กำลังตูม มันก็กำลังตาแซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าข้อยบ่อยากเก็บ เพราะว่าอีหยังข้อยมีหลายแล้วนะ กอนี้ กอนี้ โอ้ โอ้ย นี่กำลังพอดีกิน มันต้องแบบนี้จ้ะ ตุ่มๆ นี่อ่อนๆ เลย เบิ่ง เด็ดเบิ่งจักดอกว่าเป็นหยังดอกเนาะ นี่ บ่ทันอันนี้เทื่อเด้อ บ่ทันบานดีเทื่อเด้อ นี่กำลังกินแซ่บ บัดเฮาสิกิน เฮาก็เอาอันนี้มันออกจ้ะ นี่ ลอก นี่ มันสิเป็นวงแหวนเห็ดนี่ เฮาก็สิลอกออกก่อน ขามันนี่กะ เบิ่งจ้ะ นี่ เป็นคือฟองน้ำนี่ล่ะทางใน นี่ มันย่อยยากเห็ดอันนี้แหม คนส่วนใหญ่เขาก็เลยบ่ค่อยกิน โอ้ย ข้อยล่ะ อ่อนซ้อนมัน อ้อมขอนอยู่เว้ย อ้อมต้นไม้อยู่เว้ย นี่ อ่อนๆ นี่ ทั้งพุ้นอีกดอกหมากใหญ่จ้ะ เพีย โอ้ จักมาแต่ไสเนาะ ฮากไม้ฮอดไสมันก็สิมานำอันนั้นละเนาะ หอม หอมเห็ด โอ้ย ข้อยละอยากเก็บ อยากเก็บ มื้ออื่นมาเก็บก็คือสิทันอยู่ดอกเนาะ เบิ่งจ้า โอ้ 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 งาม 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 งามคักงามแน่ ไว้นี่แหละเนาะ บ่แม่นไม้สนนะจ๊ะ เขาสิเอิ้นขอนสนอยู่บ่ฮะ หรือเขาสิเอิ้นเห็ดขอนพลัม ต้องเอิ้นจั่งซี้เนาะ เห็ดขอนพลัม มันค่อยสิแม่นเนาะจ้ะ เห็ดขอนสนนี่มาแล้วกะหมดแล้ว ฤดูเก็บเห็ด มันก็อาจสิเป็นเห็ดอย่างอื่นที่เฮาสิพอหาได้ คือแบบว่าเห็ดหูหนูอีหยังแบบนี้จ้ะ กะมันก็สิบ่หลายแล้วจ้ะ เบิดแล้วปีนี้ข้อยก็คือสิบ่ได้หาแล้วล่ะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทแด่เด้อจ้า